ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Y Love กับการสปอยหนังเรื่อง Diary of heong yeong dang บันทึกลับฮยองยองดัง หนังวายสัญชาติเกาหลีออกฉายในปี 2014 หนังเรื่องนี้ได้เข้าฉายในเทศกาล Drama Festival 2014 ของเกาหลีด้วยนะคะ ความยาวของหนังเพียง 1 ชั่วโมงโดยประมาณ เรื่องนี้เป็นหนังวายย้อนยุค โดยเหตุการณ์จะเกิดขึ้นในยุคโชซอน ต้องบอกกันตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะคะ ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องราวโศกนาฏกรรมนะคะ จบแบบอสุขนิยม จบไม่แฮปปี้ค่ะ แต่เรื่องราวระหว่างทางของหนัง เรื่องราวระหว่างนายเอกและพระเอกเป็นความรักที่งดงามนะคะ ถึงแม้มันจะเป็นหนังเศร้าก็เป็นหนังเศร้าที่สนุกชวนติดตาม ควรค่าแก่การดูค่ะ หากใครไม่ชอบหนังโศกนาฏกรรมก็กดออกได้เลย แต่แอดก็อยากให้ลองเปิดใจฟังนะคะ ส่วนถ้าใครยังไหว เรามาฟังเรื่องนี้ไปด้วยกันค่ะ แอดขอปูเรื่องแบบนี้ก่อนนะคะว่าบันทึกลับฮยองยองดัง เป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคิมซังยอน บุตรชายของเสนาบดีคิม ซึ่งทำงานเป็นเสนาบดีฝ่ายเจ้าหน้าที่ กับคิมฮงยอน เด็กชายที่เสนาบดีคิมเมตตารับเลี้ยงเป็นลูกชายอีกคน เพราะกำพร้าพ่อแม่ ฮงยอนนั้นจริงๆแล้วเขามีพ่อแม่เป็นขุนนาง แต่พ่อแม่ทำความผิดจนถูกลดตำแหน่งจนแทบจะไม่มีกิน และพ่อแม่ได้ตายในตอนที่ฮงยอนอายุ 9 ขวบ ดังนั้นเสนาบดีคิมซึ่งเป็นเพื่อนกับพ่อแม่ของฮงยอน จึงรับเลี้ยงดูเขาเสมอเหมือนลูกชายอีกคนนึง และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาซังยอนและฮงยอนจึงได้ชื่อว่าเป็นพี่น้องกัน ซังยอนและฮงยอนคือคุณชายใหญ่และคุณชายรองของบ้าน ทั้งคู่ถือเป็นพี่น้องกัน แม้ว่าทั้งคู่จะไม่ได้มีสายเลือดเดียวกันเลยก็ตาม หนังเปิดฉากที่วันหนึ่งซังยอนซึ่งเป็นคุณชายใหญ่ตายค่ะ การตายของซังยอนมีสาเหตุมาจากการถูกวางยาพิษ ซึ่งในที่เกิดเหตุมีหลักฐานที่เก็บได้หลายอย่าง และหลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งก็คือแหวนหยกค่ะ ผู้ที่ทำหน้าที่รับผิดชอบคดี ซึ่งต่อไปอาจจะขอเรียกเขาว่าใต้เท้านะคะ ใต้เท้ากำลังสืบหาว่าใครเป็นผู้ร้าย แล้วก็ได้รับรายงานจากลูกน้องว่าตอนนี้มีบุรุษคนหนึ่งนามว่าคิมฮงยอนมามอบตัวและสารภาพว่าเป็นคนฆ่าซังยอน เมื่อใต้เท้าผู้รับผิดชอบคดีเข้าไปคุยด้วย คิมฮงยอนก็สารภาพว่าเขาเป็นน้องชายของผู้ตาย และเจตนาฆ่าพี่ชายของตัวเอง ใต้เท้ายังไม่ปักใจเชื่อจึงสั่งให้นำตัวฮงยอนไปขังไว้ก่อน ในห้องขังใต้เท้าได้เข้าไปถามว่าทำไมฮงยอนถึงฆ่าพี่ชาย ฮงยอนบอกว่าที่ตัวเองฆ่าพี่ชายเป็นเพราะว่าแต่ไหนแต่ไรมา พี่ชายมักจะทำร้ายร่างกายของตัวเองอยู่เสมอ พี่ชายมักจะพูดจาดูถูกเหยียดหยามเรื่องพ่อแม่ของเขา พี่ชายอิจฉาริษยาเขาที่เขามีความสามารถมากกว่า จนถึงตอนนี้เขาก็สุดจะทนแล้วจึงฆ่าพี่ชายซะ ใต้เท้าก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะคะ เพราะท่าทีของฮงยอนดูพร้อมที่จะตาย ดูอยากตายและเต็มใจที่จะตายเกินไปอะค่ะ มันไม่เหมือนกับท่าทีของคนที่ฆ่าใครสักคนเพราะความแค้น มันไม่มีร่องรอยของความสะใจ แต่มันมีร่องรอยของความเสียใจความตรอมใจอะค่ะ ใต้เท้าจึงมาถามกับบ่าวไพร่ในบ้านถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณชายใหญ่กับคุณชายรอง ก็ได้รับคำตอบว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นไปด้วยดี ทั้งคู่สนิทกันมาก และได้รู้อีกว่าทั้งคู่มีกระท่อมหลังน้อยที่บ่าวคนสนิทสร้างไว้เพื่อให้เล่นด้วยกัน กระท่อมหลังนั้นมีชื่อว่าฮองยองดังนั่นเอง นอกจากถามบ่าวรับใช้ในบ้านแล้ว ใต้เท้ายังได้พูดคุยกับฮูหยิน ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตาย ถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้ตาย ซึ่งเป็นสามีของนางกับน้องชายด้วย ฮูหยินพูดถึงสามีของตัวเองด้วยท่าทีเศร้าสร้อย ใต้เท้าถามว่าฮูหยินรู้ไหมว่าคุณชายทั้งสองเคยทะเลาะกันหรือไม่ ฮูหยินก็ว่าตัวเองเคยเห็นทั้งคู่ทะเลาะกัน สายตาของใต้เท้าเห็นแหวนหยกที่นิ้วของฮูหยิน ซึ่งเหมือนกันกับแหวนหยกของผู้ตายที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ ฮูหยินบอกว่าแหวนหยกนี้สามีข้ามอบให้ ไม่คิดเลยว่ามันจะกลายเป็นสิ่งของที่เอาไว้ดูต่างหน้า ใต้เท้าถามหาบ้านหลังน้อยฮองยองดังว่าอยู่ที่ไหน และมาหาหลักฐานเพิ่มเติมที่บ้านหลังนี้ นั่นจึงทำให้ใต้เท้าได้พบกับบันทึกเล่มหนึ่งที่ซ่อนไว้ในพินคันหนึ่ง บันทึกเล่มนั้นเป็นบันทึกของคิมซังยอน เป็นบันทึกของผู้ตายนั่นเองค่ะ ใต้เท้าเก็บบันทึกเล่มนั้นกลับมาและเริ่มเปิดอ่าน หนังจึงย้อนกลับไปในวันวานณกระท่อมฮองยองดัง คิมฮงยอนนายเอกของเรื่องค่ะ นายเอกเป็นคุณชายรองของบ้าน วันนี้เขามาที่กระท่อมแห่งนี้เพื่อมารอคิมซังยอน ซึ่งเป็นพี่ชายของตัวเองและเป็นพระเอกค่ะ เพราะพระเอกที่จากไปต่างเมืองบอกเขาไว้ว่าเมื่อวันที่ดอกไม้บานมาถึง พระเอกจะกลับมาหานายเอกที่กระท่อมฮองยองดัง ดังนั้นเมื่อวันที่ดอกไม้บานมาถึง นายเอกก็มารอพระเอกค่ะ แต่รอแล้วรอเล่ารอนานเข้าพระเอกก็ไม่มาสักที จนนายเอกเริ่มจะถอดใจคิดว่าพระเอกคงไม่มาแล้ว แต่สุดท้ายพระเอกก็มาค่ะ ทั้งคู่ยิ้มให้กันกอดกันด้วยความดีใจ นายเอกตัดพ้อพี่เล็กๆว่าพี่จากไปนานเลยนะ พระเอกก็ปลอบค่ะว่าตอนนี้ก็กลับมาแล้วไง แล้วก็นั่งเล่นพิณให้นายเอกฟัง คืนนั้นทั้งคู่นอนด้วยกัน ปกติเวลานายเอกนอนคนเดียวมักจะฝันร้ายอยู่บ่อยๆ นายเอกมักจะฝันถึงคืนที่พ่อแม่ตาย คืนนั้นที่บ้านเกิดไฟไหม้และนายเอกหนีออกมาคนเดียว ทิ้งพ่อแม่ไว้ในบ้าน และนั่นก็เป็นความรู้สึกผิดในใจของนายเอกเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ คืนนี้ที่ทั้งคู่นอนด้วยกันนายเอกก็ฝันร้ายอีกแล้ว และคนที่ปลอบใจก็คือพระเอกนั่นเองค่ะ พระเอกปลอบใจด้วยการเล่าเรื่องราวแต่หนหลังที่ตัวเองกับนายเอกได้เจอกันเป็นครั้งแรก เล่าถึงเรื่องราวการขัดแย้งกันแบบเด็กๆระหว่างกัน ด้วยสาเหตุคือพระเอกขโมยแหวนหยก ซึ่งเป็นแหวนของแม่นายเอก และโดนนายเอกชกเข้าให้ และจบลงที่พระเอกจับมือนายเอก เรียกนายเอกด้วยชื่อที่มีแต่พระเอกเท่านั้นที่เรียก บอกนายเอกว่าต่อไปข้าจะอยู่ข้างกายเจ้าเอง จากนี้เจ้าจะไม่ต้องนอนฝันร้าย เจ้านอนหลับให้สบายใจเถอะนะ นายเอกดีใจกุมมือพระเอกไว้ถามว่าท่านพี่ ท่านพูดจริงใช่ไหม ต่อไปท่านจะไม่จากข้าไปไหนอีกแล้วใช่ไหม ท่านสัญญากับข้าแล้วนะ แล้วทั้งคู่ก็ยิ้มให้กัน วันต่อมาขณะที่ทั้งคู่นั่งอยู่ด้วยกัน ต่างคนต่างมองหน้ากันค่ะ ต่างคนต่างนั่งจับแหวนหยกที่แขวนอยู่ที่คอ ตอนนี้แหวนหยกของแม่นายเอกอะค่ะ นายเอกแบ่งกับพระเอกเก็บไว้คนละวง เพื่อเป็นตัวแทนคำสัญญาว่าพระเอกจะอยู่ข้างๆนายเอกไม่ไปไหนอีกแล้ว เสนาบดีคิมพ่อของทั้งคู่เข้ามาคุยกับทั้งคู่ค่ะ และพูดกับพระเอกเรื่องการแต่งงาน เพราะที่บ้านได้มั่นหมายพระเอกกับลูกสาวตระกูลหนึ่งไว้นานแล้ว โดยพ่อบอกกับพระเอกว่าเจ้าเป็นลูกชายคนโตของบ้าน ขอให้ทำตัวให้ดีและให้เตรียมตัวได้แล้ว เพราะอีกไม่กี่วันก็จะต้องแต่งงานแล้ว ที่ผ่านมาเจ้าเหลวไหลแค่ไหนก็รู้ๆกันอยู่ เจ้าเอาแต่เที่ยวเล่นจนทำให้ลูกสาวบ้านนั้นอายุมากเกินกว่าจะแต่งงาน ตอนแรกทางบ้านตั้งใจจะยกเลิกการแต่งงานระหว่างเจ้ากับลูกสาวเขา แต่ลูกสาวบ้านนั้นก็บอกว่าไม่ว่าจะนานแค่ไหนเขาก็จะรอเจ้า ดังนั้นเจ้าจงเตรียมตัวให้ดี นายเอกที่ได้ยินว่าพี่ชายจะแต่งงานก็เดินมาแสดงความยินดี บอกว่าท่านพี่ท่านจะแต่งงานแล้วข้ายินดีกับท่านด้วย ต่อไปข้าคงต้องย้ายไปนอนอีกห้องนึงแล้วสิ พระเอกก็ว่าเจ้านี่นะ รู้ว่านอนคนเดียวไม่ได้ก็ยังจะปากดีอีก นายเอกก็ว่าท่านพี่เชื่อใจข้าได้เลยข้านอนคนเดียวได้อยู่แล้ว ท่านพี่น่ะท่านนอนกับพี่สะใภ้ยังไงก็ต้องดีกว่านอนกับข้าแน่นอน พี่สะใภ้คนนี้ตอนเด็กๆข้าเคยเห็นนางงดงามมาก ตอนนี้ก็คงจะงามไม่เปลี่ยนไปแน่ๆ มันเป็นเพราะว่าคนที่จะเข้ามาเป็นพี่สะใภ้ของนายเอกอะค่ะ ทั้งพระเอกและนายเอกเคยเจอเธอมาก่อนแล้วเมื่อตอนเด็กๆนั่นเอง จริงๆ พระเอกไม่ได้อยากจะแต่งงานนะคะ แต่เพราะเป็นลูกคนโตด้วยแหละก็เลยขัดไม่ได้ พระเอกก็เลยมาที่หอคณิกามาหานางโลมคนหนึ่งซึ่งเป็นนางลมคนโปรดของพระเอกอะค่ะ เวลาพระเอกอึดอัดใจก็มักจะมาหานางลมคนนี้มาพูดมาระบายความในใจกับนางลมคนนี้ตลอดนะคะ ตอนนี้ก็เช่นกัน นางลมถามพระเอกว่าพระเอกจากไปนานมาก กลับมาครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้าง พระเอกก็ว่าไม่ว่าตัวเองจะจากไปที่ใดและไปนานแค่ไหน ก็ไม่ได้ทำให้สิ่งใดเปลี่ยนแปลงไปเลย นางลมก็ว่าท่านมาหาข้าทีไรท่านก็มักจะพูดแบบนี้ ต่อไปท่านก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเถิด ทำตามที่ใจปรารถนา ชีวิตของคนเราช่างแสนสั้นนัก พระเอกก็พูดเป็นปริศนาอีกว่าตัวข้าเองก็ไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นเช่นไร เพราะไม่ว่าข้าจะมองไปทางใด สิ่งนั้นมันก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง สิ่งนั้นที่พระเอกพูดถึงก็คือความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อนายเอกนั่นเองค่ะ แต่พระเอกก็คงคิดแหละว่าแม้ว่าความรู้สึกที่ตัวเองมีต่อนายเอกมันไม่เคยเปลี่ยนแปลง แล้วยังไงล่ะ แล้วเขาจะทำอะไรได้ พระเอกเมื่อกลับจากหอคณิกามาถึงบ้านก็พบว่าที่บ้านเกิดเรื่องใหญ่ หนังสือเล่มสำคัญเล่มหนึ่งหายไป เสนาบดีคิมกำลังสอบสวนคนในบ้านด้วยความโกรธจัด ซึ่งคนที่เอาไปก็คือนายเอกที่ตอนนี้ยืนถือหนังสือซ่อนไว้ด้านหลัง ไม่กล้าเดินเข้าไปบอกว่าตัวเองเป็นคนเอาไป พระเอกที่รู้ว่าหนังสือเล่มนั้นอยู่ที่นายเอกก็เดินเข้าไปบอกพ่อว่าหนังสือเล่มสำคัญที่พ่อตามหาเขาเป็นคนเอาไปเองและตัวเขาเองได้ทำหนังสือเล่มนั้นหายไปแล้วด้วยพ่อบอกให้บ่าวไพร่ออกไปแล้วให้พระเอกมาคุยกับตัวเองเป็นการส่วนตัวพ่อบอกพระเอกว่าอย่าคิดนะว่าพ่อไม่รู้ว่าพระเอกโกหกเรื่องหนังสือเล่มนั้นแล้วเอาหินขว้างใส่พระเอกจนพระเอกบาดเจ็บซึ่งเหตุการณ์นั้นนายเอกก็เห็นจากด้านนอกนายเอกจึงทำแผลให้ภาพตัดมาที่ใต้เท้าค่ะใต้เท้าปิดหนังสือเล่มนั้นโดยค้างไว้ในหน้าที่พระเอกเขียนถึงนายเอกที่ทำแผลให้ตัวเองใต้เท้าเดินมาหานายเอกที่โดนขังอยู่ในคุกมาบอกนายเอกว่าข้าเจอบันทึกลับของพี่ชายเจ้าเจ้าบอกว่าเพราะความเกลียดชังเจ้าจึงฆ่าเขาแต่จากบันทึกที่ข้าอ่านมันไม่ได้เป็นแบบอย่างที่เจ้าว่าเลยนะนายเอกก็ว่าที่เขาเขียนมันไม่ใช่ความจริงซะหน่อยสมุดบันทึกเขาจะเขียนอะไรจะเขียนยังไงก็ได้ใต้เท้าก็ยังแย้งอีกว่าแล้วใครกันจะเขียนโกหกลงในบันทึกลับของตัวเองแล้วถามหาแหวนหยกกับนายเอกค่ะถามว่าแหวนหยกวงนั้นอยู่ที่ไหนเจ้ากับพี่ชายมีแหวนหยกกันคนละวงไม่ใช่หรอนายเอกก็ว่าตัวเองทำแหวนวงนั้นหายไปแล้วล่ะใต้เท้าก็ว่าเจ้าทำของที่เจ้าหวงแหนหายงั้นหรอแหวนนั้นเป็นของต่างหน้าของแม่เจ้าเลยนะนี่พี่สะใภ้เจ้าก็มีแหวนหยกเช่นกันนางบอกว่าสามีนางให้ไว้เป็นของต่างหน้านี่มันยังไงกันแน่แหวนสองวงแต่แบ่งกันใส่3คนงั้นหรอนายเอกก็รีบบอกค่ะว่าการตายของพี่เรื่องนี้เป็นความผิดของข้าแต่เพียงผู้เดียวพี่สะใภ้ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยซึ่งท่าทีลุกลี้ลุกลนของนายเอกทำให้ใต้เท้าผิดสังเกตและบอกว่าข้ายังไม่ได้บอกเลยนะว่าข้าสงสัยพี่สะใภ้ของเจ้าหลังจากพบนายเอกแล้วใต้เท้าก็ไปหาฮูหยินชายาของพระเอกค่ะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ได้ข้อสังเกตที่ชวนให้สงสัยมากขึ้นแต่ก็ใจเย็นไม่พูดอะไรใต้เท้ากลับมาที่ห้องของตัวเองเปิดอ่านบันทึกของพระเอกต่ออีกครั้งต่อจากครั้งก่อนที่ค้างไว้ตอนที่พระเอกรับผิดแทนนายเอกจนถูกพ่อทำร้ายแล้วนายเอกทำแผลให้บันทึกต่อจากนั้นกล่าวถึงวันแต่งงานของพระเอกค่ะวันแต่งงานมาถึงแต่เหมือนพระเอกจะไม่ค่อยรู้สึกยินดียินร้ายสักเท่าไหร่กลับกันพระเอกกลับคิดถึงนายเอกซะมากกว่าซะด้วยซ้ำในพิธีแต่งงานนายเอกมองพิธีนั้นด้วยสายตาไม่เชิงยินดีนะคะออกจะเป็นสายตาที่ดูครุ่นคิดติดเศร้าซะด้วยซ้ำแต่ฉากนี้แอดไม่แน่ใจจริงๆค่ะว่าที่นายเอกมีสายตาแบบนั้นนายเอกคิดอะไรอยู่เพราะสายตานายเอกมันมองที่พี่สะใภ้ไม่ได้มองที่พระเอกนะคะในขณะที่พระเอกเนี่ยขณะทำพิธีก็แอบชำเลืองมองนายเอกอยู่ตลอดเลยอะค่ะคืนนั้นตอนเข้าหอพระเอกไม่ได้ทำอะไรฮูหยินของตัวเองนะคะแถมตอนดึกพระเอกตื่นขึ้นมาเดินออกจากห้องหอไปที่อื่นซะด้วยซ้ำเวลาผ่านไปร่วมเดือนแล้วที่พระเอกแต่งงานพระเอกก็ยังไม่ร่วมหลับนอนกับฮูหยินของตัวเองจนพ่อเรียกเข้ามาพบบอกให้พระเอกรีบมีลูกได้แล้วคืนนั้นนายเอกไม่สบายค่ะพระเอกก็เลยอยู่ดูแลจนดึกนายเอกบอกพระเอกว่าให้ไปซะตัวเองไม่ต้องการให้เขาอยู่ให้พระเอกกลับไปที่ห้องซะพระเอกที่ถูกพ่อกดดันแล้วยังถูกนายเอกไล่ให้กลับมาหาเมียที่ห้องอีกก็กลับมาที่ห้องก็เห็นฮูหยินของตัวเองนั่งเฝ้าอยู่ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะคะ เข้ามาก็จู่โจมเมียตัวเองนั่นแหละค่ะ กะจะมีอะไรด้วย แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ ลุกขึ้นยืนแล้วบอกว่าขอโทษ ข้าทำแบบนั้นกับเจ้าไม่ได้ แม้แต่จะกอดเจ้า ข้าก็ทำไม่ได้ ข้าขอโทษ แล้วก็เดินออกจากห้องไป ฮูหยินที่ได้ยินแบบนั้นก็เสียใจ ฮูหยินจริงๆเขารักพระเอกนะคะ เพราะตอนเด็กๆฮูหยินเคยถูกแม่ทำร้าย เพราะตอนนั้นน้องชายตายแล้วแม่ก็ตีค่ะ และบอกว่าคนที่ควรตายก็คือฮูหยินนั่นแหละ ไม่ควรจะเป็นน้องชายเลย นางเสียใจจนคิดจะกระโดดบ่อน้ำตาย แต่พระเอกมาช่วยไว้ นั่นจึงทำให้นางประทับใจในตัวพระเอก แล้วก็รอที่จะเป็นเจ้าสาวของพระเอก พอเจอพระเอกปฏิเสธว่ามีอะไรด้วยไม่ได้ แม้แต่จะกอดก็ยังไม่ได้ ก็เสียใจนั่นแหละค่ะ ฝั่งนายเอกที่ไม่สบายแล้วไล่พระเอกให้กลับห้องก็ฝันร้ายค่ะ พอสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็เดินออกมานอกห้อง ก็เลยมาเจอกับพระเอกที่หนีเมียตัวเองออกมานอกห้องเช่นกัน พระเอกที่กินเหล้าเข้าไปแล้วก็ด้วยอารมณ์กลุ่มๆมึนๆอยู่แล้ว พอเห็นนายเอกก็เลยเดินเข้าไปกอด นายเอกพยายามผลักออกนะคะ แต่พระเอกบอกว่าขอข้ากอดเจ้าอีกหน่อยเถอะนะ ขอเวลาอีกสักครู่ ข้าพยายามแล้วที่จะไม่เข้าใกล้เจ้า พระเอกเหมือนจะสารภาพความในใจอะค่ะ แต่นายเอกที่ตอนนี้ไม่ฟังอะไร นอกจากบอกให้พระเอกที่กอดตัวเองอยู่อะค่ะ บอกให้ปล่อย พร้อมกับพยายามแกะมือพระเอกออกจากตัว แต่พระเอกก็กอดไม่ปล่อยไง จังหวะนั้นฮูหยินมาเห็นเข้าพอดี พระเอกที่กำลังกอดนายเอกอยู่เมื่อเห็นว่าเมียตัวเองมาเห็นเข้า แทนที่จะรีบปล่อยกลับกอดนายเอกแน่นขึ้นไปอีก และสายตาที่มองมาที่ฮูหยินนะคะ มันทำให้ฮูหยินรู้ได้เลยว่าพระเอกรักนายเอก พระเอกมีใจมีความรู้สึกให้นายเอกไม่ใช่ตัวเอง ความเสียใจก็เลยแปลเปลี่ยนเป็นความโกรธ เปลี่ยนเป็นแค้น และฮูหยินก็คิดจะทำอะไรบางอย่าง วันต่อมาพระเอกไปหานางลมที่หอคณิกาอีกครั้ง อารมณ์ไปหาที่ระบายความในใจนั่นแหละ แล้วก็ถามชางซอนซึ่งเป็นคนรับใช้ที่สนิทว่านายเอกอยู่ไหน ก็เลยได้คำตอบว่านายเอกกำลังจะไปที่กระท่อมฮองยองดัง ฝั่งนายเอกตอนนี้เดินมาที่กระท่อมฮองยองดังกับฮูหยินค่ะ พอมาถึงกระท่อมฮูหยินก็ใช้มารยาหญิงทำให้นายเอกรู้สึกสงสาร เห็นใจและสุดท้ายก็ล่อหลอกให้นายเอกมีอะไรด้วยในกระท่อมนั่นแหละ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดพระเอกที่จะมาหานายเอกก็ได้ยินและรับรู้เข้าพอดี ภาพตัดกลับมาที่ใต้เท้าค่ะ ใต้เท้าปิดสมุดบันทึกนั้นลงอีกครั้งเมื่ออ่านมาถึงตอนที่ได้รู้ว่านายเอกที่ตอนนี้เป็นนักโทษที่อยู่ในห้องขังกับฮูหยินเมียของผู้ตายลักลอบเป็นชู้กัน เวลานั้นค่ะฮูหยินมาหานายเอกมาถามว่าทำไมนายเอกถึงมอบตัว นายเอกลืมสัญญาที่ให้ไว้กับตนแล้วหรือ เอาเถอะถ้าอยากตายนักงั้นก็ตามใจ ก่อนจากไปฮูหยินถอดแหวนหยกโยนคืนให้นายเอกด้วย ความจริงได้ถูกเปิดเผยอย่างหนึ่งแล้วนั่นคือแหวนหยกที่นิ้วมือของฮูหยินที่ฮูหยินบอกกับใต้เท้าที่ทำคดีนี้ว่าแหวนหยกนั้นสามีเป็นคนให้มา จริงๆแล้วมันเป็นแหวนหยกของนายเอกค่ะ เพราะแหวนหยกอีกวงติดตัวพระเอกอยู่ตลอด ฮูหยินได้แหวนหยกวงนี้มาหลังจากที่มีอะไรกับนายเอกแล้วนั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์ที่ฮูหยินมาหานายเอกในคุก ใต้เท้าก็เห็นเข้าพอดี ใต้เท้าเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่านายเอกคือคนร้ายจริงๆหรือไม่ จึงสืบเสาะหาความจริงเพิ่มโดยการไปที่หอคณิกา ไปหานางลมคนโปรดของพระเอก ไปพูดจาหวานล้อมโน้มน้าวให้นางลมคนนั้นยอมบอกเล่าความจริงเกี่ยวกับพระเอกให้ฟัง จนสุดท้ายจึงได้รู้ความจริงจากนางลมว่าพระเอกหลังจากที่รู้ว่านายเอกกับฮูหยินลักลอบได้เสียกันก็เสียใจ จึงกลับมาหานางลมที่หอคณิกาอีกครั้ง คนรับใช้ของพระเอกโกรธจะเอาเรื่องนายเอก แต่พระเอกดุคนรับใช้และกำชับว่าเรื่องนี้จะต้องไม่มีใครรู้อย่างเด็ดขาด หากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไป พระเอกจะไม่ไว้ชีวิตคนรับใช้แน่ๆ ภาพตัดอีกครั้งมาที่จวนของฮูหยินค่ะ ใต้เท้ามาหาฮูหยินมาบอกให้ฮูหยินพูดความจริง มาบอกว่าตัวเองรู้หมดแล้วว่าฮูหยินวางแผนอะไรไว้ ฮูหยินจึงตัดสินใจเล่าให้ใต้เท้าฟังค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือการที่ฮูหยินมีอะไรกับนายเอก มันเป็นเพราะหลังจากที่ฮูหยินเห็นพระเอกกอดกับนายเอกในคืนนั้น มันทำให้ฮูหยินรู้ว่าพระเอกเลือกนายเอกไม่เลือกตัวเอง ความรักแปลเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้นจึงคิดฆ่าพระเอก โดยการเข้าหานายเอก เอาตัวเองเข้าแลกใช้นายเอกเป็นเครื่องมือในการแก้แค้นพระเอกค่ะ ในวันนั้นที่กระท่อมหลังจากฮูหยินมีอะไรกับนายเอกแล้วฮูหยินก็ให้นายเอกเลือกค่ะฮูหยินบอกว่าตั้งแต่เด็กๆมาในครอบครัวฮูหยินก็เหมือนถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว ซึ่งหากในวันนี้วันที่ตัวเองได้เสียกับนายเอก แล้วยังต้องรู้สึกว่าต้องอยู่คนเดียว ตัวเองก็ขอยอมตายซะดีกว่า ดังนั้นนายเอกต้องเลือก นายเอกจะเลือกใครระหว่างพี่ชายอย่างซังยอน หรือเลือกฮูหยินที่ตอนนี้ก็เหมือนเป็นเมียนายเอกแล้ว และนายเอกก็เลือกได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น รวมทั้งยังอ้อนวอนใช้ท่าทีน่าสงสารบอกว่าคุณชายรอง ท่านเลือกข้าเถิด ท่านเลือกข้าได้หรือไม่ และโน้มน้าวให้นายเอกเลือกตนเองและกำจัดพระเอกออกไป คืนหนึ่งหน้ากระท่อมฮยองดังค่ะ พระเอกกับนายเอกมาเจอกัน พระเอกเรียกนายเอกด้วยชื่อที่มีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่เรียกชื่อนี้ นายเอกก็ว่าท่านพี่ข้าไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป มันไม่มีน้องชายคนเดิมของท่านอีกต่อไปแล้ว พระเอกเข้าไปกอดนายเอกค่ะ แต่โดนผลักออก พระเอกเลยสารภาพความในใจกับนายเอกไปว่าทำไมเจ้าถึงไม่เห็นความเจ็บปวดใจของข้าบ้าง ทำไมเจ้าจึงไม่รับรู้ความรู้สึกของข้า นายเอกก็ว่าข้าเป็นบุรุษ ข้าเป็นน้องของท่าน เรื่องของเราสิ่งที่ท่านมีให้ข้ามันคือความรักของพี่น้องหรือ ระหว่างเรามันเป็นความรักของพี่น้องจริงๆหรือท่านพี่ พระเอกเลยว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าอยากให้ข้าหายไปใช่ไหม นายเอกเลยว่าเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้จบลง เราจะต้องมีคนใดคนหนึ่งที่จากไป จริงๆแล้วเรื่องราวทั้งหมดที่ฮูหยินทำอะค่ะ ก็บอกแล้วทำเพื่อแก้แค้นพระเอก และตั้งใจจะให้พระเอกตายนั่นแหละ เพียงแต่ฮูหยินเลือกที่จะให้หนทางแก่พระเอกสองทางผ่านทางนายเอก ก็คือใช้นายเอกเป็นเครื่องมือนั่นแหละค่ะ ทางที่ฮูหยินให้พระเอกเลือกก็คือ 1. ให้พระเอกเลือกที่จะตายเพราะรักนายเอกกับ 2. ให้พระเอกตายเพราะคิดว่านายเอกไม่รัก ซึ่งไม่ว่าจะเลือกทางไหน ตอนนี้พระเอกก็ตายไปแล้วตามที่ฮูหยินปรารถนา ใต้เท้าที่ฟังเรื่องราวที่ฮูหยินเล่าให้ฟังก็ถึงขั้นกับบอกฮูหยินว่าท่านใจคอโหดร้ายผิดมนุษย์เกินไปแล้วฮูหยินโกรธที่พระเอกไม่รักก็เลยคิดฆ่าพระเอกโดยใช้นายเอกเป็นเครื่องมือพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่นายเอกถูกตัดสินโทษประหารแล้วฮูหยินทำเช่นนี้ไม่สงสารพระเอกที่ตายไปบ้างหรือไม่สงสารนายเอกบ้างหรือที่ถูกหลอกใช้ฮูหยินก็ว่าในเมื่อนายเอกปรารถนาความตายพรุ่งนี้เขาก็จะได้ในสิ่งที่เขาปรารถนาแล้วแล้วยังไงล่ะวันรุ่งขึ้นที่ลานประหารค่ะฮูหยินก็ไปดูการประหารครั้งนี้ด้วยนะคะแต่ก่อนที่นายเอกจะถูกประหารชังซอนคนรับใช้ของพระเอกที่ก่อนหน้านี้โดนจับก็วิ่งเข้ามาหามาเล่าความจริงในวันที่พระเอกตายให้ใต้เท้าฟังความจริงที่เกิดขึ้นในคืนนั้นก็คือชังซอนเข้ามาหาพระเอกบอกพระเอกว่าตนเองรู้ว่าฮูหยินได้สั่งซื้อยาพิษมาพระเอกรู้ทันทีว่าฮูหยินและนายเอกกำลังวางแผนฆ่าตนเองชังซอนบอกว่าจะไปแจ้งความจับทั้งสองคนแต่พระเอกบอกว่าห้ามแตะต้องนายเอกเด็ดขาดและยังบอกกับชังซอนว่าต่อไปชังซอนจะไม่ใช่บ่าวรับใช้ของตัวเองอีกแล้วชังซอนถามพระเอกว่าเหตุใดพระเอกถึงเลือกที่จะยอมตายทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่าฮูหยินกับน้องชายคิดจะฆ่าตัวเองพระเอกก็ว่าพวกเขาอยากให้ข้าตายข้าก็จะตายให้พวกเขาได้สมใจและบอกให้ชังซอนไปซะออกไปใช้ชีวิตไปดูโลกภายนอกซะถือซะว่านี่คือคำสั่งจากข้าก่อนตายฝั่งนายเอกที่ตอนนี้กำลังเดินไปที่ห้องของพระเอกในใจคิดตลอดทางถึงคำพูดที่ตัวเองพูดกับพระเอกไว้ว่าเรื่องระหว่างตัวเองกับพี่ชายจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งจากไปนายเอกเข้าไปหาพระเอกในห้องบอกว่าเราไม่ได้เจอกันนานแล้ววันนี้ข้าเตรียมเหล้ามาด้วยพร้อมกับเทเหล้าลงจอกพระเอกที่รู้อยู่แล้วว่าเหล้านั้นมียาพิษก็ยิ้มและบอกนายเอกว่าน้องชายข้านำเหล้าชั้นดีมาให้ข้าจะดื่มไม่ให้เหลือแม้แต่สักหยดเลยและสองพี่น้องก็นั่งคุยกันค่ะจนถึงเรื่องเรื่องนึงพระเอกบอกนายเอกว่าเจ้าจำวันนั้นที่กระท่อมฮองยองดังได้ไหมวันนั้นวันที่ดอกไม้โปรยปลายดังสายฝนเจ้านอนบนตักข้าและเผลอหลับไปวันนั้นที่จริงแล้วข้าไม่ได้หลับแต่ข้าเห็นเจ้าหลับสบายข้าไม่อยากปลุกให้เจ้าตื่นจึงทำได้แค่นั่งมองเจ้าหลับอยู่เงียบๆข้าเฝ้ามองเจ้าที่หลับอยู่บนตักของข้าอย่างสงบไม่มีฝันร้ายและไม่มีเสียงกรีดร้องข้าจึงสัญญากับตัวเองว่าข้าจะไม่ลืมใบหน้าของเจ้าในวันนั้นตลอดไปชั่วชีวิตนี้นายเอกที่ฟังพระเอกพูดมาถึงตรงนี้หลังจากที่ถูกฮูหยินกดดันว่าจะต้องเลือกตอนนี้นายเอกมองหน้าพระเอกและคิดในใจว่าท่านพี่ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าระหว่างท่านกับฮูหยินข้าจะเลือกทางใดระหว่างเราจะต้องมีใครคนหนึ่งหายไปและคนคนนั้นต้องเป็นข้าเองนายเอกเลือกที่จะหายไปเองค่ะนั่นคือนายเอกเลือกที่จะกินเหล้าที่มียาพิษนั่นมือที่กำลังจะเอื้อมไปหยิบเหล้าแก้วนั้นยังไม่ทันจะได้หยิบพระเอกก็คว้าเหล้าแก้วนั้นเอาไว้ก่อนยิ้มให้และบอกนายเอกว่าต่อให้ข้าหนีจากเจ้าไปไกลถึงเพียงใดก็ไม่มีวันเปลี่ยนเรื่องทั้งหมดนี้ได้เลยยิ่งข้าพยายามจะลืมเจ้ามากเท่าใด มันกลับทำให้ข้าคิดถึงเจ้ามากขึ้นเท่านั้นข้าขอโทษขอโทษที่ข้ารักเจ้าแบบนั้นพระเอกหมายถึงเขาขอโทษที่รักนายเอกแบบคนรักอะค่ะพระเอกเมื่อพูดจบก็ยิ้มให้ค่ะผลักโต๊ะให้ล้มเพื่อให้ไหเหล้าที่มียาพิษอยู่นั้นแตกและยกจอกเหล้าที่มียาพิษในมือขึ้นดื่มจนหมดต่อหน้านายเอกนั่นแหละค่ะเมื่อดื่มหมดก็ยิ้มให้นายเอกเป็นครั้งสุดท้ายและสิ้นใจตายภาพในอดีตหายไปนายเอกบอกกับใต้เท้าว่าท่านพี่รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าในเหล้าที่ข้านำไปให้เขามียาพิษผสมอยู่ใต้เท้าจึงถามว่าในเมื่อมันเป็นแบบนี้ทำไมท่านจึงยอมมอบตัวนายเอกก็ว่าที่ข้ายอมเข้ามอบตัวก็เพราะตัวเองนั้นบาปนักผิดนักที่ทรยศหักหลังพี่ชายและพี่สะใภ้ของตัวเองใต้เท้าซึ่งรู้ทันนายเอกก็ว่าความผิดบาปของเจ้าคงไม่ใช่เจ้าผิดที่ทรยศหักหลังพี่ชายหรือพี่สะใภ้หรอกแต่มันเป็นความผิดที่ไม่รู้ใจตัวเองให้เร็วกว่านี้สินะนายเอกที่ได้ยินดังนั้นก็ร้องไห้ค่ะเหตุผลที่ซ่อนอยู่ในการเข้ามอบตัวของนายเอกก็คือนายเอกต้องการความตายค่ะต้องการที่จะตายตามพระเอกนั่นแหละเพราะรู้แล้วว่าความรู้สึกที่ตัวเองมีต่อพระเอกมันคือความรู้สึกชนิดใดจึงเข้ามอบตัวทำทุกอย่างให้ตัวเองถูกประหารเพื่อที่จะได้ตายตามพระเอกไปแล้วก็เพื่อที่จะให้ฮูหยินเนี่ยพ้นผิดด้วยแต่สุดท้ายนายเอกก็ตายไม่ได้ค่ะจะอยู่ก็เหมือนตายทั้งเป็นน่าสงสารจังเมื่อความจริงปรากฏคนเบื้องหลังทั้งหมดก็คือฮูหยินทางการจึงไปจับตัวฮูหยินค่ะแต่เมื่อไปถึงฮูหยินก็แขวนตัวเองกับขื่อตายซะแล้วนายเอกที่ตอนนี้พ้นจากการเป็นนักโทษจึงมาที่หลุมศพของพระเอกคิดถึงคำพูดของพระเอกที่บอกกับนายเอกก่อนตายว่าในวันที่ดอกไม้โปรยปลายเจ้านอนหลับอยู่บนตักของข้าและเผลอหลับไปวันนั้นจริงๆข้าไม่ได้หลับแต่ข้าเห็นเจ้าหลับสบายข้าไม่อยากปลุกให้เจ้าตื่นจึงทำได้แค่นั่งมองเจ้าอยู่เงียบๆนายเอกจึงบอกกับพี่ชายที่ร่างถูกฝังอยู่ในหลุมศพนั้นว่าท่านพี่ข้ามีความลับอย่างหนึ่งจะบอกท่านวันนั้นวันที่ดอกไม้โปรยปลายวันที่ข้านอนหนุนตักท่านและท่านคิดว่าข้าเผลอหลับจริงๆแล้วข้าไม่ได้หลับตักของท่านช่างอบอุ่นและสบายยิ่งนักข้าจึงทำได้แค่เพียงแกล้งนอนหลับไปฉากสุดท้ายของหนังก็คือนายเอกนอนเอนพิงตัวเองหลับตาพริ้มกับหลุมศพของพระเอกคล้ายๆจินตนาการว่าหลุมศพนี้คือตักของพระเอกอะค่ะตักที่แสนจะอบอุ่นและสบายจนตัวเองต้องเอนตัวลงนอนและหลับไปและหนังก็จบแค่นั้นความรู้สึกที่ดูจบก็คือหนังเศร้าจังเลยค่ะดูจบแล้วมันหน่วงๆอึนๆไปเลยอะค่ะนี่มันคือโศกนาฏกรรมความรักชัดๆเลยอะเจ็บปวดอะไรเช่นนี้แต่แอดชอบนะคะถึงแม้หนังจะจบเศร้าแต่ระหว่างทางของหนังมันสนุกมันชวนดูชวนติดตามอะค่ะเรื่องนี้ตัวละครคิมซังยอนพระเอกค่ะเขารู้ใจตัวเองมาตลอดว่ารู้สึกยังไงกับนายเอกในเรื่องพระเอกก็พยายามบอกคนดูมาตลอดนะคะว่าพระเอกรักนายเอกมากมากถึงขนาดรู้อยู่แล้วว่าน้องตัวเองจะมาวางยาพิษจะมาฆ่าตัวเองก็ยังยอมอะค่ะก่อนตายยังยิ้มให้มันต้องรักเบอร์ไหนอะคะถึงยอมได้ขนาดนั้นในขณะที่นายเอกจริงๆนายเอกก็คงรักพระเอกนั่นแหละแต่แค่ยังไม่รู้ใจตัวเองอะค่ะว่ารักพระเอกแบบไหน สังเกตได้ในหลายๆฉากค่ะ แววตาหรือภาษากายที่นายเอกมีต่อพระเอกอ่ะ มันบอกว่านายเอกเองก็รักพระเอกเช่นกัน เพราะสุดท้ายแล้วแม้จะถูกกดดันให้เลือก นายเอกก็ฆ่าพระเอกไม่ลง จะชิงกินยาพิษตายเองซะด้วยซ้ำ ตัวละครอีกตัวที่มีบทบาทมากๆเลยก็คือฮูหยินหรือพี่สะใภ้ค่ะ ตัวละครตัวนี้อาจไม่รู้ว่าจะเกลียดหรือจะสงสารดีนะคะ จริงๆชีวิตของฮูหยินน่าสงสารนะคะ เขาอยู่ในครอบครัวที่เกลียดชังตัวเอง พอแต่งงานสามีที่ตัวเองรัก คนที่ตัวเองรอคอยก็ไม่รักไม่เลือกตัวเอง แต่กลับไปเลือกผู้ชายอีกคนนึง ความรักก็เลยเปลี่ยนเป็นความแค้น ซึ่งความโกรธแค้นของฮูหยินมันน่ากลัวมาก พอกะเล่นเอาให้ตายกันเลยทีเดียว จริงๆเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้ดูวายจัดๆวายจ๋าขนาดนั้น อีกทั้งตัวละครที่ทำให้เรื่องดำเนินไปกลับเป็นผู้หญิงซะอีก แต่สำหรับแอดเรื่องนี้สนุกนะคะ เป็น1ชั่วโมงที่เงื่อนงำเยอะ ปมเยอะ แต่หนังจบแบบเคลียร์ทุกปมซะด้วยซ้ำ หนังตัดไปตัดมาระหว่างปัจจุบันที่พระเอกตายแล้ว กับเรื่องเล่าย้อนกลับไปตอนที่พระเอกยังมีชีวิตอยู่ แต่ถึงแม้หนังจะตัดกลับไปมา แต่เรื่องนี้ไม่ได้ทำให้คนดูงงนะคะ เป็นหนังเรื่องนึงที่เล่าเรื่องได้เป็นระบบมากอะค่ะ หนังใช้เวลา1ชั่วโมงได้อย่างคุ้มค่ามากเลยค่ะ เรื่องนี้ถึงแม้จะเป็นหนังเศร้า แต่ภาพสวย หลายๆฉากที่งานภาพให้อารมณ์ภาพฟุ้งๆเหมือนอยู่ในความฝันนะคะ รวมทั้งดนตรีประกอบก็น่าฟังมาก โดยเฉพาะตอนที่พระเอกกับนางเอกอยู่ด้วยกันที่กระท่อมฮองยองดังอะค่ะ ดนตรีมันฟังแบบหวานปนเศร้าอะนะคะ ซึ่งแอดชอบมากซะด้วยสิ หากใครฟังสปอยของแอดจบแล้ว และคิดว่าตัวเองใจแข็งแรงพอ ก็อยากจะให้ไปดูหนังเรื่องเต็มกันนะคะ เพราะถึงแม้ว่านี่มันคือหนังโศกนาฏกรรมแห่งความรัก แต่มันก็เป็นความรักที่งดงามเลยนะ อยากให้ลองทำใจแข็งๆแล้วไปดูกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ ชอบไม่ชอบกดไลค์ dislike กันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่กับการเล่าหนังแนว LGBTQ ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ